สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวรเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยเฮงหลงเรื่อง น้องอันพารวย กับแม่น้องดาดานะครับ แม่น้องดาดาเพิ่นก็ ให้มาแล้ว สองโตสองคู่ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดนะครับ เพิ่นสิมาได้ยังตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเสียดายพี่น้องเบิ้งเบิ้งเลขน้องแม่น้องระดา พอเพิ่นมาบอกเกตศูนย์พี่น้องเอ้ยผีบอกหนคนบอกขึ้น
แต่แล้ว
หนลงอีหลีเนาะเลขออกหกศูนย์บอกผีบอกเกตศูนย์ออกหกศูนย์พ่อพ่อเจ้าตายแล้วมันบอก
จ้า
โอ้ยเนาะบ่มีผู้ใดคาดคิดออกหกศูนย์ตรงๆเลย เสียดายคัก
ยังบอกเขาเป็นเขาเป็นทั้งหมดที่แล้วเนาะทั้งบนทั้งหลังเอ้ย
บอก อืม แม่นมันมาออกตามหลัง
เขาเป็นที่แล้วลูกพี่ลูกพี่เองจะได้หลาย
ก็ยังมี เอฟ ซี เด้อค่ะ เอฟ ซี ฝากมา ให้แม่น้องระดาค่ากับเขาวคุณประภาดา ฝากให้แม่น้องระดาห้าร้อยบาทนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
บอกเลขบ่ถือก็ให้เงิน เอฟ ซี โอ้
ขาเซาดีแล้วบอกคือว่าไปเฮ็ดงานแล้วขา
ยสุดยอดอีหลี
ไข่ก็เก่าหลายจ้ะ
ขายก็เก่าหลาย
แม่นจ้ะ
ไปเฮ็ดงานได้จักมือแล้ว
มื้อนี้มื้อที่สามแล้วจ้ะ
อื
ได้สามมื้อแล้ว
จ้ะ
ม
มันสั่นแล้วอย่าไปใส่มันคักเลยเด้อ
จะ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 ไปย่ำอีกอยู่มันว่าจะไปหาหมอย่ำอีก
จ้ะ จะไปอีกอยู่
จะไปอีกจักรอบเนาะ
จ้ะ
ถ้ามื้อใดว่างก็จังไป ตอนนี้บ่ทันได้ว่าง เพราะว่าช่วงนี้ คนมานวดหลาย คิวอังจักหน่อย
เหมือนว่าเราคนมันหลาย
คือได้ยินข่าวว่าเจ้านายถือเลขสองงวดว่ะ
แม่จะศึกสองงวดแหละ
เจ้าก็บ่เอามาลงเหมือนแป้ง
คอยคิดว่าเราบ่มีเลขก็เลยบ่อยากถามเจ้าของบ่ได้ไปเฮ็ดงานแล้วก็บ่อยาก
อืม
ถามมาให้ เอฟซีได้เนาะ
ไปวุ่นวายเพิ่นเออ
คือมาเสียดายแต่
เสียดายเนาะ
เราก็บ่แพงดอกแต่ว่าเจ้าของคิดว่าอุ๊ยเราบ่มีดอกคิดจังซี่นะ
แนวแนวเจ้าบ่ได้ไปเฮ็ดงานเจ้าก็นะ
แม่แม่ข้อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดงาน
บ่บ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้เนาะ
ก็น่าสิโทรถามเพิ่นเนาะ
ก็บ่ได้บ่ได้โทรถามเพิ่น บัดพอเลขออกแล้วแหละ
เสียดาย
เจ้ว่าอัน ลูกพี่มึงถือเลขได้วะถือหกร้อยเงิน
อื
ฮะ
ม
หกร้อยเงิน
หกร้อยเงิน
จ้ะ
ป๊าด งวดก้อนมันถือจักร้อย
งวดงวดก่อนได้หน่อยงวดก่อนได้ได้สามร้อย
อืมงวดก่อนเจ้านายเจ้าถือสามร้อยงวดนี้ถือหกร้อย
จ้ะ
โอ้ย
แล้วแต่ไปเน้นข้างบนแหละเราไปนักข้างบนหลาย สองงวดแล้วนักข้างบน
งวดนี้บอกเพิ่นบ่ว่าคันถือคันปันคันได้เราแบ่งปัน เอฟ ซี แน่
เราบอกบ่ได้แพงได้แต่ว่ามึงบ่มาเอาเราอะ
โอ
เฮากับบ่ค่อยสบายเฮาก็เลยบ่ได้ไปไกลเนาะ
้
บ่ได้ไปเฮ็ด
แม่นแต่บ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยบ่อยากไปรบกวนเพิ่น
เสียดายให้เนาะ
เพราะว่าลำพังเพิ่นก็แทบจะบ่มีเวลากินข้าวแล้วแหมก็เลยบ่อยากไปรบกวนเพิ่นถ้าถ้าเฮาไปเฮ็ดงานเฮาอยู่หั่นเพิ่นก็สิบอกมันบ่จ้ะ
อืมอืม จ้าแม่นแม่น
ก็เลยโอ้ยมึงมีเลขเอาเลขเจ้าของกับบอกเขาจอยเจ็บใจเอาหกเจ็ดศูนย์นี่แหละ
ต้อง อืม บ่เข้าก็บ่เป็นหยังมันก็แต้มหนึงเลขก็มีเขามีหลุดเขาซึ่ง
ก็มีเขามีรู้เป็นเรื่องธรรมดา
เขาซึ่งงวดสิไปอยู่ไสแม่น้องระดา
เขาทุกงวดทุกงวดนี่บ่ได้อยู่แล้ว
ไม่
บ่มีหม้องอยู่เด้อเจ้า
<laughs> ห่วยมันลายงวดได้มาเขาดิ
เนี่ยง่ายได้
อืมฝันไปงวดนี้ฝันไป
บ่ฟันแต่ว่าสิตามตัวเก่า
ตามตัวเก้าตามตัวใด
เจ็ดหากับเจ็ดศูนย์นี่เสียสิทธิ์นะเจ็ดหากับเจ็ดศูนย์นี่มันหมักร้อยมากเนี่ย
อื มตามตัวเก้ามันมันชอบเอาน้ำก้น
เออ แมน
เครียดเครียดไอ้เจ็ดหากับจุด
เครียดตามเครียดตามเจ็ดหากับเจ็ดศูนย์นี่แหละ
เครียดหลาย ตามตัวเก้า
อืม
ตามตามตามตัวเก่า
เก้าแล้วครับเด้อ
เพราะว่างวดก่อนก็หกศูนย์หาศูนย์เนาะ
จ้า
เก้าศูนย์มันร้อยออกไงบ่
อื
โอ้
มแม่มันชอบเอาน้ำก้น
เจ็ดหากับเจ็ดศูนย์เนี่ยนำสองคู่นี่แหละ
อืมจังใดกับบ่ทิม
บ่ทีม
ไม่ออกไม่เลิกตาม
บัว ติดตามจนออกผม
แม่น้องระดาเพิ่นซีเรียสเพิ่นว่าเลขเป็นหยังให้เจ็ดศูนย์ออกหกศูนย์
คือปลูกใจเจ็บเจ็ดหากับเจ็ดศูนย์ครับแต่มาเนี่ย
เออ เออ
แสดงว่าเจ้ามักเลข
เอาลงทุนนักเลย
สิบ่ได้ไม้หนีว่าเจ็ดหากับเจ็ดศูนย์ถึงว่า
เออมึงมึงเช้าไปซื้อของ อันนี้อัน เอฟ ซี ว่าโอ้ยกูกระดำเจ็ดศูนย์มึงตัวละห้าร้อยกูง่ายเลยผลว่างวดที่แล้วก็ห้าร้อยผัดบ่ออกอันอันหกศูนย์เราอะงวดก่อนนะ
อืม อืม ข่อยก็มาซื้ออันหนึ่งซี่น้ำเจ้าอีกเด้โค้งสุดท้ายน่ะนะอืม
เออ ยังบอกเขายังบอกไปทำเขายังมาคนมักหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์เขายังบอก
อันเมื่อเช้านี้มาหอดเงี้ยนนทิยาบายอยู่ไปนอนลงห้างเนาะรถคันนี้ไปเหมือนทำบ่น้อย
เบิดน้ำลายแล้วเนาะ
อืม
เอ้าขนาดเลขรถเพิ่นบ่ออกก็ยังฝันว่าขับรถเก๋งไปเฮียนหน้าได้ไปจอดไปแข่งอยู่เฮียนหน้าบ่ขวมเฮียนหน้าบ้านเลขที่ศูนย์หกเนาะเพิ่นก็คือเลขรถเลขรถเพิ่นบ่ออกเพิ่นก็ยังพาเฮาไปบ้านหลังมันที่จะออก
แสดง แสดงว่าฝันเกี่ยวอยู่ตะเนี่ย
ฝันเกี่ยวว่าขับเพิ่นแล้วไปแข่งอยู่เฮียนหน้าแข่งอยู่แต่ว่าบ่ขวมบ้านเลขที่หน้าศูนย์หกครั้งครั้งเดียว
โอ้แต่ว่า
ทางเดียว
เพิ่นพูดอยู่
แต่ว่าบ้านเลขที่เพิ่น
เออบ้านเลขที่เพิ่น
โอ้ยเนาะ
หนูบัดคิดว่าเพิ่นให้หนูซื้อเจ็ดหนึ่งสี่หรือหกหนึ่งสี่หนูก็คิดว่าเลขเฮียนหน้าสิออกบัดนี้โอ้ยเนาะเลขออกมา
เราก็บอกสู้เขาฟังว่ารถไปแข่งอยู่ทาง
เออเลขรถออกเลขรถเออเลขเฮียนเพิ่นออกจังหวัดบางอ้อเลยบัดนี้รถรถเฮาพาไปขั้นไปพาไปบ้านหลังที่จะออกเลขเฮาบัด
เพราะว่าบ้าน
จ้ะ
เข้าใจว่าเลขรถเฮาสิออกเจ็ดหนึ่งสี่ก็เลยไปซื้อเลขเฮียนเพิ่นมันศูนย์หกเนาะก็ซื้อเจ็ดหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่เลขจังออกหกศูนย์บัดนี้อ้าวสรุปว่างวดนี้แม่น้องระดาบ่ทันได้ฝันแต่ว่ายืนยันจะตามตัวเก่า
เอาอยู่แต่ตัวเก่าแต่ว่าเลขเจ้านายเนี่ยมือมือเลขบ่บ่มือเลขออกกับใกล้มือเลขออกเลยสิถามเราอีกทีหนึ่ง
จ้า
จ้ะ
ยืนยันว่าสิไปตามเจ้านายมาให้คือเก่า
แมน พอเราถึงว่าเราเอาเราอักมาสองงวดแหละสปูเดียวเนี่ย
อ๋อรถถึงผู้เดียวมาสองวัน
เออ
แต่ว่าอันอันนี้เลขเจ้าจะตามงวดนี้เจ้าบ่ยอมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าตามคือเก่า
แม่นจ้ะ พอยอมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเนี่ยเบิดหลายเด้
อันละหนึ่งสี่บ่ตามติ
บ่มัก
ผมมา
หามันออกตัว <laughs> อ้าวคือบ่เว้าหาพอสมหวังแน่พอสมหวังบ่มาติ
เออเงียบจะรีอยู่ตั้งแต่ได้บ้านอยู่ลาวผมมาเลย
เอ๊ะบ่เป็นตาเฮ็ดบ้านให้อยู่แล้วต้องมาเฮ็ดเมืองไทยเด้อนี่ บ่มาบอกลูกหลานเลย
บ่แม่นเพิ่นติดใจบ้านพุ่นบ่มานะ
อืมจากอยู่ลาวแล้วผมมาเลย
ไปได้เมียมาอยู่ลาวบ่กลับเมืองไทยเลย
บ่ฟันบ่ยังเลย
เอาให้เราอยู่พุ่นล่ะ
อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดงานนี่ก็บ่เก็บแข้งเก็บขามันบ่
กลับมาก็มีอยู่มันไปเฮายางไรเนาะเฮายางแบบเปรียบเทียบคือเฮายางมือหนึ่งไรกิโลซะพอเฮายางวนๆอยู่หั่นน่ะ
จ้า จ้า จ้ามันก็มี
แต่มันก็ไข่เก่าๆหลายอยู่จ้ะ กระดังสิได้นาน
อยาก
อืมตะกี้นั่งสิบ่ได้ได้เหยียดขาลงซอง
แต่ก่อนค้าเสียหมดละยางเป๊ไปเป๊มา
ขางอๆ
ตอนนี้ขาตรงแล้ว
จ้ะ
ดีดีขึ้นแล้ว
ไปอีกเทื่อสองเทื่อคือสิ
โอ้ย เอฟ ซี ก็ไปทุกมื้อเด้เขาเจ้าไปหาหมอก็โทรมาบอกคอมเมนต์มาโทรมาบอกว่าไปหาหมอ
ว่าไข้อะไรแต่พอไปลอยลองไปบ่เฮ็ดงานเบิ่งว่ะจ้ะ
ลางคนก็ว่าดี เบาขึ้นก็เก่าแม่นบ่
แม่นจ้ะล้างก็บ่ค่อยเจ็บแบบ
บ่ได้กินยาหยังเลย
บ่บ่มื้อนั้นไปกินเดี๋ยวไข้เซนอยู่ชุดหนึ่งตั้งแต่มื้อนั้นแหละก็
บ่ต้อง
ไปไป
หายเลย
กิน
เทื่อแล้ว
สองเที่ย
ไปซ้องซ้องเถื่อเลยไหมจ๊ะ
ไปอีกเทื่อนึงเนาะ
จ้ะ
สามเที่ยนี่ตามมาตรฐานนี่สามเที่ยขึ้นไปนี่จะดีมากๆเลย
นึกว่าจะซื้อเลขก็จะเอาเงินคืน
อืม
จากจะไปนวดอีกรอบที่สามหมดแล้ว
ก็รอเฮ็ดงานไปเดี๋ยวช่วงใดงานบ่ค่อยมีแล้วก็จั่งไปก็ได้หรือจะพร้อม
จ้ะ เห็ดอีกสองสามมื้อกับเบิดแล้วล่ะจ้ะ
อ่าพร้อมพร้อมจั่งไปนะพอดีสองสามมื้อจั่งไป
ไปนวดนี่เพิ่นนวดเทื่อจักบาท
รอบรอบแรกสี
รอบแรกรอบแรกสี่
่
รอบสอง
สองร้อย
รอบที่สามนวดฟรีบ่
จากแล้ว
รอบที่สามก็บ่เกินสองร้อยบ่มีฟรีดอกค่ะ โอ้ยมัน
โอ้ยแต่ถ้าเรื่องเกถ้าถึงเก๊เกตหางวดที่แล้วอาจจะนวดฟรีก็เลยเนาะ
เพิ่นอาจสินวดฟรีให้
จ้ะ
รอบสุดท้าย
มาของฟรีถึงเจ้า
ฮะ
มาของฟรี
บ่แล้วคันมาตรฐานเป็นซั่นเนาะเพิ่นลดมาเรื่อยๆเนาะ ลดมาจน
บ่ ไอ้รอบแรกนี่สาเหตุที่เพิ่นเอาสี่ร้อยเพราะว่ามัน
เป็นหลาย
มันเป็นหลายแล้วเพิ่นก็ไปปลดล็อกเก็ตจุดแล้วก็ไปดึงเข้าล็อกมัน มันก็เลยใช้เวลาโดนบัดพอรอบที่สองนี่มันก็จากจากบ่ จากเจ็ดจุดมันก็เหลือสามจุดจังซี่แหมเพิ่นก็เลย
เอาอัน ซอยคามหมอเอ็น
ไข่โอเอ็นเด้
คาฝีมือหมอเอ็น
เร็วๆฟ้าวเอาฟ้าวเอา
ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อ
เพิ่นเห็น เพิ่นเห็นแม่น้องระดาตกงาน
ได้มาสองร้อยครับเราไปให้ได้สองแสนสามแสนเด้อลุงเฮง
เออมันหันตัวงานเพื่อสิหามา
เพิ่นเห็นแม่น้องระดาตกงานนะคะ
ของอีกเนาะซอยๆกัน
เอาเขาเขาว่าเอาเลขอะ ไปก็ไปกับเสียที่ไอ้สี่ร้อยก็บอกความเป็นจริงเลย มีแต่นนทิยาออกให้
อ่าเป็นหยังคือเอาความจริงมาเว้า
ซอยกัน
มีแต่เราคนซอยเจ๊เขายังถามเนาะว่าเอาเอาเงินใส่ใส่คนว่าได้ข่อยว่าก็ไปนวดกับบริเสียเงินนั่นนนทิยาเพิ่นออกให้ข่อยว่า
จ้า จ้า
ถ้าน้ำมันน้ำมันเพิ่นก็บ่ได้ให้ออกข่อยว่าจังซี่แหละ
ก็เว้าตรงๆเนาะก็ฮักแบบพี่แบบน้องนะคะบ่ได้มองกันไกลก็นี่นะคะ
ไปดูแลกันไปนี่ละได้หยังดีๆเขาก็มาฝาก
เพราะว่าไป
เอฟซี
ไปประเทศลาวก็แม่น้องระดาก็บอกว่าแม่แม่ของแม่แม่ของแม่น้องระดาบอกว่าฝาก ดูแลน้องเนี่ยเด้อเพราะว่าก็บ่มีญาติอยู่เมืองไทยบ่มีผู้ใดนะคะเฮาก็อยู่นำกันแบบพี่แบบน้องนะคะบ่สบายก็ดูแลกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่น้องระดายังบ่ทันได้ฝันเลขเจ้านายก็ยังบ่ทันได้แต่ว่าเพิ่นยืนยันว่าเพิ่นจะตามโตเก้าคือเจ็ดห้ากับเจ็ดศูนย์จะตามนะคะ
ตามตัวเก่าเฮานี่แหละ
สองคู่นะคะเพิ่นว่าเพิ่นมักสองคู่นี่นะคะนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เพิ่นไปเฮ็ดงานได้แล้วนะคะ ปกตินี่นอนก็นอนบ่หลับนะคะ ปวดขาปวดเอวเดี๋ยวนี้
นอนจนทางเลย
ทำงานได้แล้วนะคะ
ตัวเลขกันงาม
จัดไปโหลดงวดนี่ค่ะศูนย์
อืมมาเก็ตศูนย์
มาแต่ศูนย์แถวศูนย์สี่
คือศูนย์โหลด
ศูนย์ว่ามันออกหกศูนย์ได้ศูนย์ให้มันจะเป็นได้สินำเจ็ดศูนย์
อ๋อมันงวดที่แรกโมมาไหมงวดที่แรกว่าของผีหกศูนย์เนาะ
หกศูนย์ห้าศูนย์เนาะมันมางวดนี้เนาะเจ้าหน้าเจ้า
แมนจ้ะ งวดเราอะค่ะงวดที่แล้วมาอะไรเงินหลายแสนเลย
เราซื้อตัวละ
จากแนวใดตอนเรียกก็ได้ออกน้ำคนผ่านนอกว่า
บ่แม่นเราซื้อตัวละบักหลายเตียนหกศูนย์ห้าศูนย์เนาะงวดที่ผ่านมาเลขเจ้าหน้า
ห้าศูนย์ตัวพี่
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่น้องณดานะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่น้องณดา ให้เจ็ดศูนย์ออกหกศูนย์ งวดนี้ ให้มาแล้ว สองตัวสองคู่ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับ เพิ่นก็สิ ตามเลขนะครับตามเจ็ดห้า กับเจ็ดศูนย์นะครับ เป็นเลขตามนะครับ ไปกับเบอร์ล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับ